สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาสุ่ม AMR ด้วย ID ที่ดวงดีที่สุดในโลก ส่วน ID ที่ดวงดีที่สุดในโลกนั้นมีความเป็นมายังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเลยครับสำหรับ ID ที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับเป็น ID ที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแล้วก่อนหน้านี้จะมีอีเวนต์กดปั๊มน้ำมันเพื่อซื้อ UC นะครับหรือว่าเป็นการซื้อ UC แบบสุ่มนะครับบางคนเนี่ยได้ 200% ก็มีนะครับ แต่หารู้ไหมว่ากว่าจะได้ 200% นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้ว ID ที่ผมเล่นประจำเนี่ยหรือว่าที่กำลังสุ่มตอนนี้ผมเคยสุ่มได้ 200% 2 ครั้งตั้งแต่เกมเปิดตัวมานะครับหรือว่านับทุกอีเวนต์เลยอย่างที่สุ่มตอนนี้ครับจาก ID ที่เล่นประจำเนี่ยก็ได้แค่ 120% เองนะครับบอกเลยว่าเวลาอีเวนต์ปั๊มน้ำมันมาเนี่ยผม refresh ทุกวันแล้วก็ refresh จนสุดนะครับแล้วเคยได้สูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 150% นะครับไม่ถึง 200% นะฮะในอีเวนต์ล่าสุด พอ ID หลักหรือว่า ID ที่เล่นประจำเนี่ยสุ่มไม่ได้ 200% เลยครับก็มีอาการหัวร้อนก็เลยเอา ID ที่ไม่ค่อยได้เล่นมาสุ่มดูบ้างนะครับว่าจะได้ 200% หรือเปล่านะครับ ทุกคนดูเนี่ยฮะนี่แค่สุ่มแค่ครั้งเดียวก็ได้ 200% แล้วนะครับพอเราได้โบนัสที่จะเติมแล้วนะครับเราก็จะมาสุ่มจำนวนเงินนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสเลยนะครับจะสุ่มได้กี่บาทเนี่ยก็ต้องเติมนะครับเพราะว่า มันได้ 200% นะฮะอันนี้ได้ 3,700 นะฮะยังไงก็คุ้มอยู่แล้วเพราะว่าได้ UC แบบ 200% นั่นเองนะครับ 3,700 เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 16,200 UC นะครับ ทีแรกเนี่ยผมก็สงสัยนะว่าเฮ้ยมันเป็นที่เครื่องหรือเปล่าเครื่องนี้สุ่มได้ 200% ตลอดหรือเปล่าผมก็เลยทำการเปลี่ยนเครื่องนะครับเอา ID ที่เล่นประจำเนี่ยมาสุ่มในเครื่องนี้ดูนะครับ ไม่แน่นะอาจจะเป็นที่เครื่องก็ได้เครื่องนี้อาจจะได้ 200% ตลอดนะครับเปิดมารอบที่1เนี่ยก็ได้ 110% กันเลยทีเดียว รอบ2ได้ 120 รอบ3ก็ 120 รอบที่4 120 รอบที่5 140% นะครับ refresh ไป5รอบก็ยังไม่ถึง 200% เหมือนเดิมนะครับจากที่ผมลองหลายๆวิธีดูนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่เครื่องนะครับมันเป็นที่ ID โอ้โหน้ำตาจีไหลมากเลย ID ที่เติมประจำเนี่ยสุ่มได้ไม่ถึง 200% สักทีในอีเวนต์นี้นะครับ ถ้าไม่มีการบันทึกภาพหรือบันทึกวิดีโอเนี่ยก็แทบไม่มีใครเชื่อเลยนะครับว่ามี ID ที่สุ่มได้ 200% จริงๆทุกวันนะครับทีแรกเนี่ยผมแคปภาพไว้ก่อนนะซึ่งกะว่าจะมาอวดเพื่อนนะว่าได้ 200% นะครับพอวันที่2มาเนี่ยก็ได้ 200% อีกแล้วนะครับพอตกมาวันที่3ปุ๊บก็สุ่มได้ 200% อีกนะครับ หลังจากสุ่มได้ 200% ทุกวันนะครับจากแคปภาพผมก็ทำการบันทึกวิดีโอแทนว่าเฮ้ยมันมี ID ที่ได้ 200% จริงๆนะครับพอตัดภาพไปที่ ID ที่ 1 หรือว่า ID ที่ผมเล่นประจำเนี่ยผมจะสุ่มให้ดูอีกวันหนึ่งนะครับว่าจะได้ 200% หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเครื่องเดียวกันกับเครื่องที่ได้ 200% เลยนะฮะฝั่งซ้าย 3,700 อันนี้คือแม็กซ์สุดแล้วนะครับของจำนวนเงินนะโบนัส อันนี้ก็ refresh จนสุดแล้วก็คือ 5 ครั้งได้สูงสุดที่ 150% เองนะครับถามว่าทำไมถึง refresh นะครับเพราะว่าการ refresh เนี่ยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ย ID ของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ 200% หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่น้อยมากๆนะครับที่เราจะกดครั้งแรกหรือว่าหมุนครั้งแรกเนี่ยจะได้ 200% ทันทีนะครับดังนั้นนะครับเราก็ต้อง refresh ไปจนสุดจนกว่าจะได้ 200% นะครับ นอกจากนี้นะครับผมก็ยังลองเอา ID ที่ไม่ได้เล่นหลายๆ ID นะครับมาลองสุ่มดูนะครับปรากฏว่า มี ID ที่สุ่มได้ 200% เนี่ยเยอะมากๆนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ID ที่ไม่ค่อยได้เล่นทั้งนั้นเลยนะครับแต่ก็เติมไว้เหมือนเดิมนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมก็เอาไว้ส่งไก่คืนเพื่อนนะครับเพราะว่ามีเพื่อนส่งไก่มาเยอะมากๆนะฮะ ID ที่เล่นประจำเนี่ย UC แพงมากนะครับก็ต้องเอา UC จาก ID ไม่ค่อยได้เล่นนะครับกด 200% แล้วก็ซื้อของขวัญไว้ส่งให้เพื่อนนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นอีเวนต์ส่งคะแนนความนิยมหรือว่าอีเวนต์ส่งไก่นะฮะแล้วก็ค้างค่าไก่เพื่อนนี้อย่างเยอะเลยนะครับก็ต้องทยอยส่งทีละคนนะ จาก ID ที่ดวงดีที่สุดแล้วก็ได้ UC 200% ทุกวันผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย UC จะเอาไปทำอะไรดี โอ้โห UC เยอะเกินจนแทบไม่รู้ว่าเฮ้ยจะเอาไปทำอะไรผมก็เลยเอามาสุ่ม AMR เล่นนะครับ พอเราสุ่มมาได้แล้วนะครับมีเศษชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะเดี๋ยวแลกเป็นมณีเลือดเลยแล้วกันนะครับ จะได้เอาไปแลกของรางวัลอีกที มีชุด Ultimate แล้วก็หมวกนะฮะ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าหมวกเนี้ยมันคือหมวกกันน็อก ทีแรกผมคิดว่าเฮ้ยมันคือหมวกใส่หัวโง่ๆหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะครับมันคือหมวกกันน็อกระดับทองนะครับก็จะมีเลเวล1 2 3นะฮะก็ต้องขอบคุณ FC มากๆเลยครับถ้าไม่บอกเนี่ยผมก็ยังคงต้องโง่ต่อไปนะ ไป UC เหลือเยอะนะครับสุ่มต่อเลยดีกว่าจนกว่าจะได้ AMR นะครับ ได้มณีเลือดมาอีกแล้วนะฮะ กะว่าจะสุ่มให้ถึง250 ครั้งนะครับเพื่อปลดล็อกของรางวัลนะ อ้าว AMR นะครับโอ้โหมาไงเนี่ย ได้ AMR ออกมาเฉยเลยนะครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวครับเป็นไงล่ะไอดีที่ดวงดีที่สุดในโลกของผมนะฮะ ตอนนี้เราได้ของรางวัล2ชิ้นนะครับคิดอยู่ว่าจะแลกอะไรดีนะครับส่วน scope เนี่ยได้เกือบครบนะครับไม่ได้แลกเอานะคือสุ่มออกมาอีกทีหนึ่งนะครับชุด Ultimate เนี่ยสุ่มไม่ออกนะฮะอย่างน้อยเราก็ได้ AMR มานะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราสุ่มต่อให้ครบ250 ครั้งกันเลยนะครับ เพื่อเอาของรางวัลในกล่อง250นะฮะ ตอนนี้ครบ250 ครั้งแล้วนะครับแต่ว่าคะแนน luck เราเนี่ยหรือว่า lucky อยู่ที่79นะครับ อ้าวได้ scope 8มาด้วยนะครับ scope 8นี่เพิ่งได้นะ ถ้ามีอยู่แล้วเขาจะแยกให้นะครับ เปิดเอามณีเลือดนะครับในกล่อง250ขาดอีก6แต้มนะครับจะได้มณีเลือดมาอีก1ชิ้นนะครับ จะเอาไปแลกอะไรดี ตัดสินใจค่อนข้างยากนะครับถ้าจะเอาชุด Ultimate เนี่ยต้องการ6ชิ้นนะครับ UC เราน่าจะมีไม่เพียงพอนะ ของรางวัลต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ เอาเป็นมณีเลือดไว้ก่อนนะฮะ ส่วนเศษอีก15เนี่ยโอเคแลกเป็น red dot เลยแล้วกันนะครับ red dot ก็15ชิ้นนะฮะเอ้ย15ชิ้นส่วนนะครับ ส่วนมณีเลือดนะครับมี3ชิ้นแลกที่อัปเกรดไป3อันเลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะ แล้วตอนนี้แต้ม lucky เราอยู่ที่94นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ถึง100นะครับเพื่อเอามณีเลือดนะ อ๋อนี่เต็มคาราเบลกันเลยทีเดียวโอเค นะครับถ้าเราได้มณีเลือดมาเนี่ย เขาก็จะ reset เป็นศูนย์อีกทีหนึ่งนะฮะ แลกเป็นที่อัปเกรดละกันนะฮะ ไม่คิดเยอะนะครับ ถ้าแลกกันอื่นเนี่ยน่าจะใช้เยอะเอาเรื่องนะ แล้วผมคาดว่า UC เราเนี่ยน่าจะมีไม่เพียงพอนะครับถ้าจะเอาชุด Ultimate นะส่วนหมวกกันน็อกนะครับซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมนี่ครับทุกคนนี่คือหมวกกันน็อกระดับทองนะครับหรือว่าระดับ Ultimate นะ เลเวล2แล้วก็เลเวล3จะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นไงเท่ไหมนี่คือหมวกกันน็อกระดับทองเลยครับทุกคนส่วนเราก็โง่ตั้งนานนะฮะนึกว่ามันคือหมวกเฉยๆไม่ใช่หมวกกันน็อกนะ ทีแรกเนี่ยไม่คิดว่าจะซื้อซ้ำนะครับก็กลับมาซื้ออีกทีนึงนะครับ ส่วน AMR ที่เราสุ่มมาได้นะครับใน ID นี้ก็ยังคงไม่อัปเกรดนะครับเดี๋ยวเอาที่อัปเกรดเนี่ยไว้อัปเกรด M4 น้ำแข็งดีกว่านะฮะเพราะว่า ID นี้ผมมี M4 น้ำแข็งด้วยนะครับบอกแล้วว่า ID นี้เป็น ID ที่ดวงดีนะฮะมีทั้ง M4 น้ำแข็งแล้วก็สุ่มได้ 200% ตลอดนะครับเดี๋ยวค่อยอัปเกรดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตอนนี้ขออัพ M4 ตะลือนะครับหรือว่า M4 กูโลเนี่ยให้ถึงเลเวล 8 ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็ซื้อที่อัปเกรดทุกสัปดาห์นะฮะ ส่วน M4 ตะลือนี้นะครับตอนสุ่มผมก็ไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่าไม่ใช่ ID ที่ผมเล่นประจำนะแล้วก็ยังมีอีกหลาย ID นะครับที่ผมสุ่มปืนอัปเกรดไว้แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนะฮะเพราะว่าเกม PUBG Mobile นะครับ1 skin สามารถเล่นได้แค่1เกมต่อ1 ID นะครับไม่สามารถเปลี่ยน skin ปืนอัปเกรดในเกมได้นะครับไม่แน่นะในอนาคตอาจจะมีการอัปเกรดเกี่ยวกับ ปืนอัปเกรดในเกมนะอาจจะเปลี่ยน skin ได้นะเวลาเล่นก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องรู้กันดีๆนะครับส่วนตอนนี้แยก skin ไว้ก่อนดีกว่านะครับจะได้เล่นหลายๆ ID แล้วก็หลายๆ skin แบบไม่ซ้ำ ID ด้วยนะฮะ แล้วนอกจากนี้ผมก็ยังมีอีก1 ID จะดวงดีหรือเปล่าสุ่มโชว์เลย10 UC แรกของวัน ได้อะไรได้ scope 6ถาวรนะครับ เป็นไง ID นี้ไม่ได้ AMR นะครับแต่ว่าได้ scope 6ถาวรนะครับแต่ว่า ID นี้สุ่มมาเพียง11ครั้งเท่านั้น คือแบบ ID ไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยจะดวงดีไปไหน สำหรับในคลิปนี้นะครับก็สนับสนุนโดย Stella Gold Plus นะครับรับเติมเกม PUBG Mobile แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะครับใครอยากได้ UC ถูกหรือว่าอยากเติมเกมถูกก็สามารถติดต่อได้ที่ Stella Gold Plus นะครับส่วนใน ID นี้นะครับสุ่มมาทั้งหมด11ครั้งได้อัญมณีเลือด2ชิ้นด้วยกันนะครับ เราจะแลกอะไรดี จะแลกอะไรไปไม่ได้นอกจากวัตถุดิบในการอัปเกรดนะฮะ แลกไปเลย2ชิ้นนะครับแล้วก็เหลือเศษอีก2ชิ้นนะครับแลกเป็นคูปอง supply นะฮะ โอเค11ครั้งได้ที่อัปเกรด2อันเป็นไงคุ้มไหมครับทุกคนส่วนใน ID นี้ผมก็มี M4 น้ำแข็งเลเวลตันอยู่ด้วยนะฮะ ส่วนที่อัปเกรดนี้ก็คงเอาไว้อัพเป็นเลเวล8แล้วกันนะครับเอาไว้อัพ M4 น้ำแข็งเลเวล8ในอนาคตนะฮะเผื่อ PUBG เขาปรับ M4 น้ำแข็งเป็นเลเวล8นะฮะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกม PUBG Mobile นะครับขนาด M4 น้ำแข็งเมื่อก่อนไม่มีของแต่งปัจจุบันยังมีของแต่งเลยนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ลาพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ